เอาเลยฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับแจ็ควันนี้แจ็คก็จะมา รีวิวเบเบที่มีชื่อว่าร้านเบฟนะครับเจ้า CX-01 นั่นเองร้านเบฟของเรานะฮะเจ้านูตัวนี้บอกเลยว่าเป็นร่างที่ 4 ของเจ้ามังกรฟ้าในภาค X แล้วนะฮะเบเบของ X สู่ของเราเองมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าชิ้นส่วนมีอะไรกันบ้างนะฮะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวแรกของระบบ CX นะครับไปดูกันเลย let's go สวยมากตัวนี้สวยมากเบเบดภาค CX เนี่ยจะมีชิ้นส่วนทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับเนี่ยจะมีตรงนี้ด้วยเจ้าตรง blade นะครับเนี่ย blade เราเห็นไหม ก็จะมีเจ้าชิ้นส่วนอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับผม นี่เราจะมาถอดออกมาได้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าล็อกชิปนะครับอยู่ตรงนี้จะเป็นหน้ามังกรฟ้าของเรานั่นเองซึ่งสังเกตดูว่าเจ้าหน้ามังกรฟ้าเนี่ยเหมือนกับร่างแรกนะครับก็คือลานซอสนะครับแต่ว่าแตกต่างตรงที่ข้างๆครับจะเป็นไฟสีไฟนะครับนี่ไฟออกมา 1 2 3 4 สวยมากเท่มากเลยเจ้าตัว blade อันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็น blade ที่ดีมากดูดิ มีใบมีด3ใบขนาดใหญ่นะครับเอาไว้ upper คู่ต่อสู้ได้นะครับชนทีนึงแบบว่าคู่ต่อสู้กระเด็นนะ เนี่ยแล้วก็รวมด้วยตรงนี้ครับใสๆเนี่ย ก็เรียกชิ้นส่วนอะไรไม่รู้นะครับใสๆอันนี้เรามาถอดกันเลย วิธีการถอดก็ให้เราหมุนเจ้านี่ครับหมุนจึ๊บ เจ้าล็อกชิปหมุนไปเลยจากนั้นก็ถอดออกมาได้นะ นี่ถอดมาได้ครับ เดี๋ยวสิมันมีชิ้นส่วนเยอะนะตรงนี้ก็ถอดได้เหมือนกันใช่ไหมเจ้าฟ้าเนี่ยถอดได้ปะ รู้สึกเหมือนจะถอดไม่ได้นะท่านผู้ชม ถอดไม่ได้เหรออ๋อถอดไม่ได้เนาะ ก็จะมีชิ้นส่วนทั้งหมดกี่ชิ้นครับผม ชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4ชิ้นที่5นั่นเอง ประมาณนี้นะครับแล้วจะถอดทำไมวะเนี่ยถอดเพื่ออะไรเอาประกอบเลยประกอบเลยประกอบเหมือนเดิมเลยนะเอาฟึ่ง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 เอ้ยนี่ ใส่ไป ให้มันแบบว่ามันเข้าล็อกอะเข้าล็อกเมื่อไหร่ก็นั่นแหละนี่เข้าแล้วจากนั้นก็ใส่เจ้านี่ครับล็อกชิปใส่เข้าไป แล้วก็หมุนเลยครับปุ๊บหมุนล็อกนะหมุนเพื่อล็อกไม่งั้นมันไม่ล็อกไง หมุนล็อกแล้วก็ติดแล้วสวยงามจากนั้นก็ใส่เจ้า ratchet เหมือนเดิมเลย แล้วก็ใส่บิดไปจึ๊บก็จะได้เป็นนี่ครับร้านซอสของเราเองไปเดี๋ยวไปสู้กันเลย 3 2 1 go shoot มาครับเกมแรกมาเจอกับเจ้า Dark Perseus ครับตัวนี้ก็เป็น CX ที่โหดเหมือนกันนะมาสู้กันเลย let's go 3 2 1 go shoot ไปเลยร้านเบฟโอ้โห Extreme Dash อย่างโหดแล้วไงชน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  แพ้ไปดิอุ้ยทำไมมันโคตรไก่เลยเอาใหม่เอาใหม่ผมพลาดไงเราชูดพลาดหรือเปล่าเราต้องจะชูดไม่ดีพอไงเราต้องชูดได้อย่างแรงนะคุณดูนะเอาใหม่เอาใหม่ ไปเลยร้านเบรฟ นั่นแหละโอ้ยังไงเฮ้ยลงไปแล้วนะ นั่นแหละทำดีมากลูก Extreme Dash โชว์หน่อย Extreme Dash ไหมอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ Go shoot โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนแรงเอาเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาอย่าแพ้นะร้านเบฟนั่นแหละนั่นแหละชนไป เฮ้ยไหวไหมเนี่ย ไหวไหมไหวไหมเอ้ยโอ้ยแพ้จนได้ครับ 2-1 ขออนุญาตเล่น3เกมพอนะเดี๋ยวเกมยาวครับไม่เล่นนานเก็บ3แต้มพอ Go shoot เออนั่นแหละเออขึ้นมาขึ้นมาไหวไหมดักชุด อุ้ยขึ้นมาได้แล้วไง ขึ้นมาได้แล้วไงก็หลับไปดีครับ เท่ากันแล้วครับเท่ากันแล้วครับ2-2เท่ากันมารอบตัดสินนะฮะคุณดู อ่ะที่ชูว่านโกชุด ชุด เฮ้ยปิดฉากเลยไหม เออ ก็ชนะแล้วครับก็ชนะแล้วครับดาร์คเพอร์ซูดออกสนามไปเองไงช่วยไม่ได้เนาะ มารอบนี้สู้กับเจ้านี่ครับเบเบของมัลตินะครับเจ้า ชื่ออะไรนะวิสาดอาร์คนะฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่คุณดูดูดิสีสวยนะเป็นสีเขียวแต่กับสีเหลืองนะฮะสวยมากเจ้าบิดก็เป็นบิดอะไรไม่รู้นะอ่ะเอาเป็นว่าไปชมกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เสียเวลา let's go ปุ๊ชูบ้านโกชูด ไปเลยร้านเรฟ เออนั่นแหละชนไปชนไปชนชนชนโอ้โหมั่วมากมั่วมากลงไปแล้วลงไปแล้วก็แพ้ไปดีครับ ไปเลยร้านเบฟ Extreme Dash โชว์หน่อยลูก Extreme Dash นั่นแหละนั่นแหละที่ผมต้องการ Extreme Dash Level Max สวยมากเมื่อกี้ Extreme Dash อย่างสวยคุณดูเห็นไหมย้อนดูใหม่ได้เลยสวยมาก โกชุด โอ้ยวิสัทอาร์ค Extreme Dash เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เอายังไงเอายังไงเอาชูไปพร้อมกัน หลับเหมือนเดิมอันนี้แถมให้ไงจริงๆเราชนะแต่เราแถมให้ มาสู้กับเจ้าเลออนกันหน่อยนะครับเลออนแครของเราเลออนสีขาวดูอันนี้เป็นระบบ CX นะเอ้ยระบบ UX ครับไม่ CX CX จะเป็นแบบหนึ่งสังเกตดูเห็นไหม ถ้า CX จะมีเจ้าล็อกชิปแบบนี้นะแต่ว่าเจ้า UX จะไม่มีล็อกชิปนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะมาชนกันเลย ที่ชูว่างโกชุด โกชุด โอ้อุ้ยอุ้ย อุ้ยคือเบิร์ดอะคือสู้ไม่ได้รอบเดียวพอคือหลับอะไรเนี่ย เฮ้ย ร้านเบฟเราหมดหลอกเลยครับเฮ้ยไม่เป็นไรขำๆนะขำๆนะก็ถือว่าเป็นอีกตัวนะครับที่น่าเล่นเหมือนกันนะตัวนี้มันชนแรงมากมันชนแรงจริงนะแต่ถ้าเราชุดพลาดเนี่ยเราชุดไม่แรงพออาจจะแพ้ได้เหมือนกันนะเพราะมันเป็นสายโจมตีไงผมชอบตรงที่ว่าคอมเบส3ใบเนี่ยมันแรงมากครับดูดิมันแบบโอ้โหเป็นแบบคอมเบสอัปเปอร์นะครับถ้าชนทีเนี่ยเบผ่านตรงข้ามคือกระเด็นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับคนดูไปแล้วครับไปแล้วครับ